จากนักแสดงดาวรุ่งซีรี่ย์วายชื่อดังสู่ทหารชายแดน วันนี้ริว ภาสกรกลายเป็นอีกหนึ่งในทหารชายแดนไทยกัมพูชา เส้นทางชีวิตที่พลิกจากแสงไฟสู่เสียงปืน และนี่คือเรื่องจริงที่เขาอยากเล่า
เรามาเป็นทหารได้ยังไงคะ
ก็ อ่าเป็นสมัครมาครับในทหารเกณฑ์ปกติครับสำหรับตัวผมก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าการมาเป็นทหารมันน่ากลัวหรืออะไรใช่ครับก็เลยเลือกที่จะสมัครมา
และเมื่อสถานการณ์ชายแดนร้อนระอุ ทุกย่างก้าวคือบททดสอบความกล้าหาญ
อย่างรูทีนภารกิจของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับอ่าถ้าเป็นช่วงแรกนะครับอ่าตอนที่ผมมาอยู่ที่แนวหน้าที่อยู่ตรงตามขอบชายแดนเนี่ย ก็จะเป็นการเฝ้าระวัง ใช่ครับเฝ้าระวังว่าจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมแล้วก็คอย พัฒนาฐานที่มั่น ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กับหน่วยฟีนิกซ์นะครับก็เป็นชุดโดรนยิงระเบิดก็เป็นการแต่ละวันก็เราก็มีหน้าที่มีภารกิจของเรา
แล้ว รู้สึกยังไงบ้างพอเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
โอ้เอาจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนมันมันเป็นในหนังเลยอะ
อืม
ในวันที่เขาปะทะกันวันที่เรามองท้องฟ้าแล้วเราเห็นพลุไฟเราได้ยินเสียงระเบิดเราได้ยินเสียงลูกทอต่างๆทุกทุกวินาทีเลยครับที่เราเราเสี่ยงอยู่ทุกวินาทีมันสามารถเกิดเหตุการณ์อะไรก็ขึ้นเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งก็พยายามทำตามที่เราฝึกมาเอาชีวิตรอดกลับไปใช่ เราพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลสิบแปดอันที่แล้วก็ติดตั้งไปสองอันแล้ว ก็ตอนนั้นก็เป็นหน่วยพวกผมที่แบบว่า เดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ทุกย่างก้าวเลยกลัวไหมอย่างเดินลาดตระเวนทีหรืออะไร
คือหลักๆแล้ว มันเราก็ต้องระวังระมัดระวังตัวใช่ไหมครับแต่แบบเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันวางไว้ตรงไหนบ้าง
อืม
มันก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
เรา เรามั่นใจในตัวผู้บังคับบัญชาของเรามากน้อย
มันมันมีคำนี้ครับว่าถ้าผมไม่ ไม่ไม่ฟังผู้บังคับบัญชาแล้วผมจะฟังใครผมจะเชื่อใครสุดท้ายแล้วอยู่ที่นี่ เราเหมือนอยู่เป็นพี่เป็นน้องมากกว่าแล้วผู้บังคับบัญชาก็เหมือนพ่อเราเขาก็คอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนต้องเชื่อใจกัน
ต่างไหมจากอาชีพหลักของเราที่มีแล้วในการเป็นนักแสดงแล้วมาเป็นทหารแบบเนี้ย
ต่างครับต่างก็ อยู่ตรงนี้มันมันอยู่ใกล้ความเป็นความตายมากนะใช่ ก็อยู่ตรงนั้น ถ้าเป็นนักอาชีพนักแสดงเนี่ยมันก็เราก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะใช่คนละโลกเลยอาชีพเป็นอาชีพเหมือนกันแต่แค่คนละบทบาท ใช่คนละบริบทกันอย่างเงี้ยอย่างนะตอนที่เราเป็นนักแสดงครับการที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเราการที่เราได้ take care แฟนคลับอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกดี แต่ในในมุมมองของการเป็นทหารเนี่ยแต่ตรงเนี้ยหน้าที่ของเรามันไม่มีใครเห็นว่าเราทำอะไรบ้างเราต้องเหนื่อยยังไงบ้างเรา อดทนแบบไหนบ้าง
แล้วสิ่งที่เราได้จากการปฏิบัติภารกิจทางทหารในในสถานการณ์แบบนี้เราได้อะไร
อืมสำหรับผมอันดับแรกคือความภาคภูมิใจนะครับว่าเหมือนที่เขาบอกกันว่า เหตุการณ์แบบนี้มัน มันไม่ได้มีบ่อยๆครับมันนานๆทีหลายสิบปีมีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องประเทศไทยเรา ใช่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประสบการณ์ครับได้ประสบการณ์ สามารถเอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้ ผมคือรอสี่พันสอง อยู่นครสวรรค์ เราเดินทางมาตลอดทางเราเห็นประชาชนเห็นพี่น้องประชาชนเราโบกธงให้กำลังใจแบบตะโกนมาหาเราอะไรเงี้ย จากตอนนั้นที่เรารู้สึกกังวลว่าเอ้ยมันเป็นยังไงกลายเป็นว่าเราแบบ ทุกคนให้กำลังใจเราขนาดเนี้ยทุกคนแบบ พูดว่า เขาเขาคาดหวังไหมผมไม่ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าทุกคนแบบรู้ว่าเราไปทำอะไรเหมือนเราเขาไม่ต้องพูดเลยเราเห็นรถเรามาแล้วทุกคนแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆนะครับพี่ทหารอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ในช่วงที่วันลาพอดีวันพระ ก็กลับกระทันหันแม่ผมก็รีบไปฉีกผ้าถุง เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดี ไม่บางทีเรา มันเป็นเสียงระเบิดหรือเสียงปืนเงี้ย เราเราก็ตั้งสติอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงเขาอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจแล้วก็ ใจเย็นมากขึ้นคิดถึงมาก คิดถึงมากแบบ เวลาโทรหาอะไรเงี้ยเราเราเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นห่วงกันแล้วเราก็ทำได้เราก็ทำได้แบบ โอ้ยไม่เป็นไรเลยแม่ข้าว ข้าวอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยปลอดภัยเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
จากแสงไฟสู่เสียงปืนในสมรภูมิ ริว ภาสกร วันนี้คือพลทหารผู้เสียสละ ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยไทย และยังมีแม่ที่ยังเฝ้าคอยการกลับมาอย่างปลอดภัย ขอบคุณทีมข่าวทหารททบห้า ขอเป็นกำลังใจให้กองทัพไทยและทหารไทยทุกคนค่ะ